เปื้อนปากแล้ว
ครีมอร่อยมาก ชิมดูมันครีม
นะไม่เอาไม่เอา
มันครีมเลี่ยน
เลี่ยนเลี่ยน ปากเปื้อนแล้วเธอทิชชู่นะไปเอาทิชชู่มา
ทิชชู่
เนี่ยทิชชู่อยู่ตรงนั้นน่ะตรงตรงหลอดอะ สองแผ่นพอ คนละแผ่น
อ๋อ
มันแผ่นเดียวนะอันนั้นน่ะ
แยกออก แยกอย่างนี้เอาแทน
เนี่ย เอามาอีกอันนึง
น้องหญิงมาสองแผ่นหรือเปล่า
แผ่นเดียว <coughs> ไปนั่งเลยหนูอะ อ่ะ กิน
เดี๋ยว
กินละจะได้ไป
ถล่มถล่มแล้ว
จะได้ไปสอบ อ่ะ จามเหรอ
ดีนะเอาเช็ดชู่ปิดไป
<laughs> กินกินของอร่อยจะได้ทำข้อสอบได้ดี
แล้วจะได้ปิดเทอมอาตูมารับหนูไปเที่ยว
อืม
หนูอยากไปสวนน้ำอ่ะ
อืมสวนน้ำที่นครสวรรค์ก็มี
พาไปด้วยนะ
ใส่ชุดว่ายน้ำนะสวนน้ำอ่ะ
หนูไม่มีถุงกระดาษด้วยซ้
เขามีให้เช่า
ำหรอจะมีไซส์ เอ็กซ์ แอล ป่ะล่ะ
<laughs> มี
ไปดิไปไปไปเจอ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  ปิดเทอมแล้วหนูโทรไปหาว่ามารับหนูด้วย
เออ
จะได้ไปเที่ยวสวนน้ำกัน
อืม
หนูไม่เคยได้ไปสวนน้ำเลย
หนีไกลไป ไปกันสองคนเนี่ย
ไปอาตูไปด้วยสิ
ก็ไปกันสองคนไง
ไปกับอาตูไหม
ขี้เกียจตื่น ขี้เกียจตื่นมาส่งคนอ้วน
ตื่นสายก็ซื้อเค้กกันไป
<laughs> กำลังนอนเพลินๆเลยกะว่าจะไม่มาแล้วเนี่ย
หนูไม่ได้ปลุกแล้วหน่อยหนูก็ไปแล้วตื่นนอนไปทำกิจวัตรประจำวัน
กะจะให้ให้ย่าไปส่งซะหน่อย
ย่าก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
ย่าต้องไปงานศพเนี่ย
อืมย่าไม่ได้ไปงานศพนานแล้ว
ได้ไปไหมย่าได้ไปงานศพเนาะ
ไปบางครั้งวันเกิดโอ๊ย
ไปฟังพระสวด
จิ้มให้หน่อยสิ
หืม
ติด
ไปฟังพระสวดไหม
ไป ไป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 มองมองนะนะ พูดเลยอาตูเตาหู น้ำมาติ่ง
หมดแล้ว ไปจะกินให้หมดเลย ได้ไปสอบ
เย้
อืมอืมเอานี้จับ เอาอีกอันนึงจับเดี๋ยวเปื้อนมือ เนี่ยอ่ะ ดึง เออระวังหกระวังหก อืม ไอเนี่ยไม่เอาเหรอเนี่ย
เราเราเรา
เลี่ยน
เป็นเสียง
<laughs> สมองเต็มเปี่ยมทำข้อสอบได้แน่ อ้าวแล้วหนูไม่มีน้ำเลย น้ำบนรถมีไหม
นี่มันกระเป๋าเลย
ทิ้งขยะ เช็ดปากยัง
ทิ้งได้ไหม พอเดี๋ยวแป้งหายหมด
ถือกาแฟไปให้อ่ะ
ไอ้เหี้ย